สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับนะครับ Rak พาเที่ยวจะพามานะครับนี่ครับ ร้านขันทองไม้มงคลไม้ประดับนะครับ มาเช็คราคานะครับ โกศลนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ บุญยรินนะครับ นี่ครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับบุญยรินนะครับ อืม นะครับต่อไปนะครับ นี่ครับ แสนรักนะครับ นะครับแสนรักนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็บุญยรินเหมือนกันนะครับบุญยรินเหมือนกันนะครับนี่ครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับนี่ครับโรสนะครับ โรส ป้ายราคาไม่มีนะครับ เจ้าของร้านนะครับ ไม่ว่างนะครับก็เลยไม่ได้ออกมานะครับนะครับ อันนี้เติมเงินนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ครับ ประชาชาตินะครับสี่ร้อยห้าสิบบาท นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แสนรักนะครับ นี่ครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับแสนรัก อันนี้นะครับท่าช้างนะครับโอ้ มีราคาบอกไหมครับเนี่ยท่าช้าง ไม่มีราคาบอกนะครับ นี่ครับ ลูกไม้นะครับ สามร้อยแปดสิบบาทครับลูกไม้ อันนี้นะครับเสน่ห์นางพิมพ์นะครับนี่ครับ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ครับเสน่ห์นางพิมพ์ ครับต่อไปนะครับนี่ครับ ลูกไม้นะครับสามร้อยแปดสิบบาทครับนี่ครับลูกไม้ แล้วก็นี่นะครับ เจ้าเมืองนะครับ นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ้าเมือง อืม สวยงามครับสวยงาม ครับนี่ครับ ธรรมคุณนะครับ นี่ครับสามร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ครับธรรมคุณนะครับ นะครับ ต่อจากนั้นนะครับนี่ครับ บางกอกนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับบางกอก ครับ ต่อไปนะครับ นี่ครับ เฟื่องฟูนะครับนี่ครับเฟื่องฟู นะครับเฟื่องฟู สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับเฟื่องฟู นะครับ นะครับกระถางนี้แล้วครับ กระถางนี้ก็ลูกไม้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับลูกไม้ ครับ สำหรับกระถางนี้นะครับอารีนะครับ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับอารีครับ นะครับ ครับส่วนต้นนี้ก็นะครับ อาแสงอาทิตย์นะครับนะครับแสงอาทิตย์สามร้อยห้าสิบบาทนะครับแสงอาทิตย์ นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับตรีครุฑนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ นะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็นะครับอ่างทองนะครับ สี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับนะครับ อ่างทองนะครับโอ้ ครับส่วนต้นนี้นะครับ นะครับไอยราบ ช้างทองนะครับ นี่ครับสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ครับโอ้ ครับนี่ครับ จังหวัดสระแก้วนะครับนี่ครับโอ้ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ อืม ส่วนต้นนี้นะครับนี่ครับบางกอกนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับ นะครับก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับนี่ครับร้านบรรยากาศในร้านนะครับนี่ครับ นะครับ ท่านที่สนใจก็นะครับนี่ครับร้าน นี่ครับเบอร์โทรร้านนะครับนี่ครับร้านขันทองนะครับนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สี่ เก้า เจ็ด สาม สี่ แปด เก้านะครับ กับ ศูนย์ เก้า ห้า แปด ห้า เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์นะครับนี่ครับ ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ อโกดิมาก็มีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ โชคเก้าชั้นก็มีนะครับนี่ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ โทรมาได้เลยนะครับส่งฟรีนะครับนะครับเจ้าของร้านไม่ว่างนะครับแพ็คของอยู่ด้านหลังนะครับนะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ Rak พาเที่ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ